แล้วกันเนี่ยธรรมดายางเนี่ยกวนแป๊บเดียวมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยดูสิ
โอ้โห ข้นเลยนะคะ น้ำเลี้ยงเหรอคะ
ใช่ ทำยังไม่มี
โอ้โหน้ำเลี้ยงไม่มีเลยสุดยอดเลยนะคะอันนี้กี่มีดนะคะเนี่ย
เนี่ย อืม สองมีดค่ะเนี่ย
สองมีดโอ้โห แห้งกริบเลย
ธรรมดายางน่ะนี่เขากลัวมากที่สุดคือน้ำเลี้ยงเพราะว่าใบมันไม่มีไง
ใบมันไม่มี
ใช่เรารู้แล้วว่า
กลัวที่สุดคือน้ำเลี้ยงนะคะแต่
ใช่เพราะว่าเรารู้แล้วไงว่าแน่นอน
โอ้โหแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้ก็สุดยอดแล้วนะคะโอ้โหยางข้นเลยนี่สองมีดเหรอคะเนี่ย
ค่ะ สองมีดค่ะ
โอ้โห สองมีดไม่มีน้ำเลี้ยงเลยนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่ยังไม่เคยใช้ป้าเคยได้ยางกี่ร้อยโลคะ
300
300พอหลังใช้คะ
จาก 300 550 กิโล
โอ้โห
จริงๆนะนี่ไม่ใช่
ตัวจริงเสียงจริงจากเกษตรกรผู้ใช้แล้วเห็นผลจริง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย หรือในเพจที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ คิดจะเพิ่มผลผลิตน้ำยางพารา ป้องกันโรคต้นยางหน้าตาย คิดถึงเอเวอเรสต์เอเวอเรสต์เอเวอเรสต์